จริงๆตามความเชื่อครับก็เนี่ยที่บอกว่าเป็นพระศิวะเพราะว่าถ้าได้แสงข้างหน่อยจะเห็นตรงนี้ครับจะเป็นสามง่ามตีศูนย์
ที่ร่องรอยที่เห็นจะเป็นเหมือนศัสตราวุธของพระศิวะ
ก็จะเห็นลักษณะก็จะมีที่ตั้งอยู่
ที่ตั้งแล้วถือ แต่นี้ก็เริ่มจางไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มจางครับ ตามกาลเวลาแล้วก็สภาพธรรมชาติก็จะมีพวกไลเคนพวกมอสขึ้นถ้าเขามองเผินเขาอาจจะตกใจเห็นไหมครับรูปแกะก็จะตาปนๆ
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนมากราบไหว้
ก็มีครับโดยเฉพาะสายมู <laughs> ที่มีความเชื่อเขาก็มาไหว้แล้วก็หลายคนเขาก็ขอเข้าไปแก้บนหน่อยเนื่องจากว่าเขาขอแล้วเขาสำเร็จอะไรเงี้ยนำโชคมั่งอาจจะเรื่องของการงานอะไรพวกนี้ถ้าเป็นเรื่องราวสมัยก็จะไล่ๆเรียงกับปราสาทสด๊กก๊อกธมเพราะว่าแถบเนี้ยจะมีร่องรอยอารยธรรมของขอมสมัยธราวดีอยู่อยู่ทั้งนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันประมาณพันกว่าปีนะ
ดั้งเดิมเขาอาจจะมีปราสาทอะไรอยู่แถวๆนี้ก็ได้
เออ ใช่อาจอาจจะมีอะไรที่ใกล้เคียงที่ตามความเชื่อเขาครับ
ที่บอกว่าเจ้าเจ้าหน้าที่เราเคยเจอสิ่งลี้ลับอะไรในกลางป่าบริเวณใกล้เคียงอย่างนี้ไหมคะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะเห็น
สายมูต้องเข้าแล้วค่ะอย่างนี้ ซึ่งที่เรามาเราก็พยายามที่จะมาตามหาสิ่งที่เขาเล่ามาว่ามีอะไรพิเศษอยู่กลางป่าบ้าง แล้ววันนี้เราก็ได้มาเห็นแล้วก็ได้มาเจอจริงๆ